รู้รักสุขภาพห่างไกลโรคกับกองสุขศึกษา กินเลี้ยงวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะเทศกาลแห่งความสุขเนื่องในวันปีใหม่และวันหยุดต่อเนื่องยาวนานมักมีการรวมตัวญาติพี่น้องเพื่อพบปะสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจและโรคโควิด สิบเก้า วันนี้เรามาฟังกันนะคะว่ากินเลี้ยงวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทำอย่างไรกันบ้างค่ะท่านผู้ฟังคะเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า จึงมีคำแนะนำที่ทุกท่านสามารถนำไปปฏิบัติตัวในช่วงเทศกาลกินเลี้ยงได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หากเจ็บป่วยมีไข้ควรงดเข้าร่วมกิจกรรมและตรวจ เอ ที เค หากสงสัยว่าป่วยเป็นโควิด สิบเก้า สอง ควรสวมหน้ากากอนามัยแม้จัดงานในบ้าน สาม กินอาหารปรุงสุกและมีภาชนะสำหรับกินส่วนตัว สี่ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ห้า จัดงานในที่เปิดโล่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก หก ลดการสัมผัสโอบกอด หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้สูงอายุค่ะ และหากต้องไปงานเลี้ยงหรือพบปะสังสรรค์นอกสถานที่ มีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวดังนี้นะคะ หนึ่ง เลือกสถานที่ที่มีเครื่องหมาย โควิด Free Setting หรือ ชา พลัส มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย สอง เลือกไปสถานที่อากาศเปิดโล่ง และหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดคนจำนวนมาก สาม เลี่ยงการดื่มสุราและปฏิบัติตัวตามกฎของสถานที่ สี่ ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมนอกสถานที่ ใช้แอปพลิเคชันสั่งอาหาร จองคิวร้านอาหาร หรือชำระแทนเงินสด ท่านผู้ฟังคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีแนวโน้มผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในฤดูหนาว เมื่อมีกิจกรรม ร่วมคนและผ่อนคลายมาตรการ ทุกท่านควรเสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรง พร้อมต่อสู้กับเชื้อโรค ด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สี่ เข็ม และเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน หากสงสัยว่ามีอาการป่วย ควรแยกตนเองออกจากส่วนรวม และตรวจ เอ ที เค รักษาสุขอนามัย หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย เมื่อต้องอยู่ในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากและแออัด ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข